Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับช่วงนี้ตลาดมีความเขียวมาประมาณสัก สามถึงสี่ วันต่อเนื่องติดต่อกันแล้วนะครับก็อย่าเพิ่งชะล่าใจไปนะการบวกนานๆแบบนี้นะครับอาจจะมีจังหวะที่เขาแดงสักวันหนึ่งมาแทรกก็ได้นะครับคือต้องเข้าใจเขาว่าคงไม่มีแท่งเขียวติดต่อกันแบบนานเกินไปถูกไหมสักวันอาจจะมีแท่งแดงซึ่งถ้าเกิดบางจังหวะบางเวลาครับเราอาจจะต้องขายกำไรที่เราได้มาก่อนหน้านี้นะครับออกไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปรอเก็บตอนที่มันร่วงสัก สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นก็ได้ก็ถือว่าได้ปริมาณเหรียญเยอะกว่าเดิมจากกำไรที่เพิ่มขึ้นตอนที่เราขายถูกไหมครับอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะเพราะว่าเอ่อก็นะครับคืออยากให้ทุกคนมองนะครับในส่วนตัวโลกของความเป็นจริงนะครับแล้วก็ดูว่าโอเคจังหวะนี้มันมีขึ้นนะมันจะมีวงนะนะครับแล้วเราก็จะได้ไม่ต้องผิดหวังกับตลาดเนาะเพราะว่าทุกครั้งที่มันลงเราก็มักจะได้ยินนะครับเสียงอยู่ตรงเราเฮ้ยตลาดแดงอีกแล้วนะครับไม่ไปแล้วอะไรแบบนี้อ่ะก็ถือว่ามีแดงมีเขียวสลับกันไปนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูในส่วนของตัวเช่นเคยครับคือหุ้นที่ทำเกี่ยวกับ Bitcoin ETF แล้วก็ Ethereum ETF เนาะตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ บี ไอ ที บี นะครับก็คือ หุ้นที่ทำเกี่ยวกับ Bitcoin เนาะแล้วก็ ไอ บี ที บี นะครับแล้วก็หรือแม้แต่กระทั่งตัว จี บี ที บี นะครับก็จะมีตัวตัว Bitwise นะครับ BlackRock นะครับแล้วก็ J-Scale พวกนี้เนาะอ่ะคือมันมีการติดลบลงมานะครับแต่ว่าตัว Ethereum ETF นะครับมีการบวกขึ้นไปที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงหมายความว่านะครับราคาเหรียญ Altcoin หรือ Ethereum เนี่ยยังคงที่จะทำได้ดีแล้วก็คุมเกมในตลาดนี้ได้อยู่เพราะว่าจากปริมาณเม็ดเงินที่ไหลเข้ามาจากฝั่ง อี ที เอฟ ถูกไหมครับแล้วก็ความเชื่อมั่นที่อ่า Ethereum เนี่ยเขาสามารถฟื้นขึ้นมานะครับ จากที่คนคิดว่าไม่มีโอกาสที่จะทำ all time high นะอันนี้ก็คือเลยทำให้ตอนนี้มีแรงที่คนบอกว่ามีความเชื่อมั่นมากขึ้นเนาะ แต่ว่าวันนี้ครับเราจะพาไปดูอีกหนึ่งข่าวของ Luna จากครั้งก่อนที่การอัปเกรดผ่านไปนะครับแล้วก็มีการอนุมัติในส่วนตัว ทดสอบโมดูล สองจุดศูนย์ ถูกไหมครับ Market Module เนาะอ่าทีนี้ครับก็จะมีในส่วนตัวการ repeg หนึ่งเซนอะไรอย่างนี้ด้วยซึ่งอันนั้นผมคิดว่าหลายคนจะรู้แล้วครับว่าจะ repeg ทำไมหนึ่งเซนนะครับซึ่งมันก็จะไม่ทำงานหรือมันทำงานมันก็จะขัดขวางความสามารถของระบบนะเพราะ repeg หนึ่งเซนเนี่ยมันเป็นอะไรที่แหมเมื่อเทียบกับอุปทานแล้วมันคงที่จะไม่เหมาะเลยนะครับอันนี้แม้กระทั่งคนที่เขียนโค้ดเองก็บอกว่าเอออันนี้คือไม่ใช่ไม่เคยกินนะครับแต่มันกินแล้วคือมันไม่ work อ่ะแต่ไม่เป็นไรครับเรื่องนี้เป็นการแก้เกินขึ้นมาส่วนจะเสนอมาแล้วก็ดีไปโหวตกันอีกทีนึงก็ได้อันนี้แล้วแต่นะครับแต่ว่าแผนในส่วนตัวอ่า stable coin จากฝั่งยุโรปนะครับก็คือ Ustc ตัวนั้นน่าจะ work สุดนะครับอ่ะทีนี้ผมจะพาไปดูอะไรบางสิ่งบางอย่างครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้นะครับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยไปดูในส่วนของตัว แล้วก็เพื่อนๆนะครับก็อยากให้มาเติมกาวให้กับ Luna หน่อยนะอ่ะนะครับเดี๋ยวผมจะจัดสองข่าวนี้ไปให้นะครับก็คือว่าตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราดูสังเกตนะครับในส่วนตัว supply ของเจ้าตัว Ustc นะครับแล้วก็ในส่วนตัว supply ของเจ้าตัว Luna Classic เองเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าตอนนี้ถ้าเกิดเราเข้าไปดูใน Binance นะครับการฝาก staking ครับของตัว Binance เนี่ยให้ reward ออกมาหรือว่าให้ APR มาเนี่ยคือเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือดอกเบี้ยนั่นเองคือที่เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันเป็นในกรณีไหนแต่ว่าเป็นมาประมาณสักเอ่อเกือบอาทิตย์แล้วถูกไหมครับหมายความว่าไงนะครับหมายความว่าเป็นได้สองกรณีหนึ่งคือนะครับอาจจะเป็นในส่วนตัวการ earn ที่เป็นการกู้ยืมหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าเช็คมาแล้วมันก็เป็นทั้งทั้งหมดถูกไหมครับอืมอันนี้คือตัดออกไปก่อนเนาะแต่ละไว้ในฐานที่เก็บไว้สงสัยในใจสองคือนะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับในเมื่อฝากเหรียญแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาปริมาณเหรียญมาเป็นดอกเบี้ยได้หมายความว่าหมายความว่าตอนนี้นะครับอย่างที่เราเคยกล่าวไปในทุกๆรอบทุกๆครั้งตั้งแต่ต้นปีหรือในส่วนของตัวคำใบ้ที่อยู่ในคลิปก็ตามครับว่าปริมาณของ Luna Classic ที่มีอยู่ในตลาดเนี่ยมันน้อยแบบน้อยมากๆจนกระทั่งวันหนึ่งนะครับที่เราได้ไปเห็นเนี่ยกราฟจากต่างประเทศเนาะที่มีการทุ่มซื้อ Luna เข้าไปโดยที่ไม่ได้แบบทำ limit เนาะคือเป็นแบบ market ซื้อตลาดเลยเนี่ยมันดีดไปที่หนึ่งดอลลาร์ถูกไหมครับอันนั้นมาจากในส่วนของตัว บี ที ซี Truck นะครับแล้วก็มาในส่วนตัว Bit อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแต่เป็นฝั่งของยุโรปถูกไหมครับคือไม่ไดินชื่อนะครับเพราะว่าเป็นกระดาษที่หลุดไปจากนะครับ top สิบ top ห้าสิบแรกเนาะทีนี้ครับมันก็มีในส่วนตัวกระดานเทรดอีกกระดานเทรดหนึ่งนะครับไม่ใช่กระดานเทรดหนึ่งสิประมาณสี่กระดานเทรดนะครับที่เกิดขึ้นมาแล้วมีปริมาณการซื้อขายมากกว่า Binance เข้าไปอีก แต่ก่อนที่จะไปดูกันในส่วนของตัว กระดานเทรดแล้วนะครับผมจะพามาดูให้ตอนนี้ Luna Classic เนี่ยกับ การฝากที่ต่างๆเนี่ยเฉพาะในกระดานนะครับว่ามันลดไปเหลือเท่าไหร่เห็นไหมครับว่า Binance เนี่ยศูนย์เลยนะครับ Bybit เนี่ยคือ ศูนย์จุดแปด นะครับ Gate ดอท ไอ โอ ยังพอ หนึ่งจุดห้า เนาะแล้วก็KuCoin เนี่ยมัน ศูนย์จุดห้า ถึง สาม นะไอ้จริงๆแล้วเมื่อก่อนมันมากกว่านี้นะครับแต่มันลดลงมา อย่างเช่นนะครับกระดานเทรดพวกอ่าอันนี้ผมหาไม่เห็นแล้วนะครับก็คือแต่ละวันมันก็จะมี การสลับ rank กันถูกไหมครับอย่างเช่นพวกนะครับ เค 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 นะครับหรือ Deep อ่า Deep Coin ไอ้ไอ้ Deep Coin เนี่ยยังพอได้ยินถูกไหมครับแต่ยังมีอีกตัวหนึ่งครับคืออ่าแปลกๆนะซึ่งไม่เคยได้คุ้นแล้วก็ไม่เคยได้เห็นในแบบกระดานแบบพวกนี้เลยนะครับก็เลยมีคนสงสัยว่ากระดานพวกนี้เนี่ยมันมาจากไหนนะครับชื่อแปลกๆแล้วก็ไม่รู้ว่านะครับมันมีอยู่จริงแล้วก็สามารถซื้อขายได้จริงหรือเปล่าแต่ก็น่าจะมีนั่นแหละครับถูกไหม แต่สิ่งที่ผมกำลังจะพูดจากเมื่อกี้ก็คือนะครับว่านะปริมาณของ Luna Classic นะครับที่มันได้ดอกเบี้ยเนี่ยไม่คือได้ไม่ได้เลยก็คือ ศูนย์จุดห้า จาก Binance ตัว Gate ดอท ไอ โอ ด้วยอะไรพวกนี้ด้วยที่เพื่อนๆเห็นได้ไปแล้วถูกไหมครับอ่ะแล้วก็ช่วง ต้นคลิปนะครับที่เราพูดไปเมื่อต้นปีนะครับอย่าพยายามพูดมาหลายๆจังหวะหลายๆรอบเนาะที่มีข่าวของ Luna Classic อยู่ที่เป็นเรื่องที่น่าสำคัญนะครับก็คือว่าปริมาณของ Luna Classic เนี่ยมันมีปริมาณที่น้อยนะครับแล้วก็อุปทานส่วนใหญ่เนี่ย Binance เป็นคนเก็บไปสมดรวมถึงครั้งล่าสุดที่เราเห็นจ่าๆเลยก็คือ เอส คิว อี เนี่ยมีการซื้อจากที่ Bitcoin dip ลงมาครั้งล่าสุดถูกไหมครับและมีการเทขายออกไปคือทันทีที่คนเทขาย Luna Classic อ่ะมันมีการเข้าไปช้อนซื้อนะครับแล้วก็โอนไปที่ เอส คิว อี นะครับปริมาณคือเท่ากันแบบทุกไม้เลยนะ สมมุตินะครับเขาโยนไป สิบสอง ไม้เนี่ยแปดสิบแปด ล้านคือ สิบสอง ไม้ แปดสิบแปด ล้านทุกไม้ ซื้อปุ๊บนะครับแล้วก็รวบเข้าไปที่กระเป๋าเดียวกระเป๋าหนึ่งอันนี้คือเป็นสิ่งที่มันไม่ใช่คนธรรมดาที่เขาจะทำถูกไหมครับคนธรรมดาคงจะซื้อไม้เดียวแต่เนี่ยแบ่งออกเป็น สิบสอง นะครับแล้วก็ซื้อในปริมาณที่เท่ากันนะครับอะไรแบบนี้เนาะซึ่งอันนี้น่าจะเป็นบอทที่ถูกเซตโปรแกรมขึ้นมาอยู่แล้วหมายความว่าการตั้งบอทการเซตโปรแกรมจะต้องมีแผนถูกไหมครับเพราะอย่างนั้นคนเขียนโปรแกรมอ่ะอย่างเราเราอยู่แล้วถูกไหมครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวิศวกรคอมพิวเตอร์นะครับหรือวิศวกรอุตสาหการหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับการเขียนโปรแกรมมันจะต้องมีจุดเริ่มต้นนะครับกำหนดแล้วก็เป้าหมายถูกไหมครับอ่านั้นพวกนั้นคือสิ่งที่เราจะต้องรู้อยู่แล้ว และการที่เขาทำแบบนั้นนะครับแสดงว่าต้องมีแผนบางสิ่งบางอย่างซึ่งอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรนะครับแล้วการที่มันจ่ายดอกเบี้ยมาสูงนั้นแสดงว่าปริมาณของ Luna Classic เนี่ยไม่พอหรือว่าปริมาณมันขาดนะครับหรือว่าไอ้ที่หมุนหมุนเวียนอยู่เนี่ยเป็นแค่หมุนเวียนหลอกอย่างที่เราเคยให้ดูก่อนนี้ว่าเฮ้ยอุปทานของ Luna Classic เนี่ยมันเคยถูกแก้ไปในโปรแกรม CoinMarketCap ครั้งหนึ่งนะแล้วจู่ๆนะครับมันก็กลับมาในปริมาณเท่าเดิมเฮ้ยหมายความว่าไงคือตอนนั้นระบบมันบั๊กจนให้รู้ในส่วนตัวอุปทานที่เหลือจริงๆหรอและแต่ว่าแต่ว่าพอตัวเลขหลอกขึ้นมาเนี่ยมันกลับมาเท่าเดิมอันนี้ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นทำไมมันถึงเป็นดอกเบี้ยศูนย์อันนี้มีคนตั้งคำถามนะว่าเฮ้ยหรือว่าจริงๆแล้วมันหมดแล้วนะครับที่เหลือมันอยู่ในมือของคนอื่นหมดแต่เนี้ย Binance พยายามเก็บมาให้ได้มากที่สุดเพื่ออย่างที่ซีซี่เคยบอกว่าทำไมนะครับต้อง ทำให้คนอื่นรวยในเมื่อเขาไม่มีความอดทนอะไรแบบนี้เนาะอาหารนี้อาจจะจำมาพูดของซีซีได้เนาะอ่ะทีนี้ครับอีกหนึ่งเรื่องก็คือว่านะครับถ้าเกิดว่าตอนนี้ใครก็ตามแต่นะครับที่ฝากเหรียญเอาไว้อยู่นะครับกับผู้ตรวจสอบนะครับที่ไม่ได้ใช้งานเนี่ยกว่า เก้าสิบ คนนะครับหรือว่า เก้าสิบ ตัวเครื่องมือเนี่ยที่มียอดรวมกันโอ้โหกว่านะครับกว่านะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย หรือประมาณสัก หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านลูน่านั่นเองครับอันนี้คือพวกนี้เขาไม่ได้มีกิจกรรมแล้วก็ไม่ได้ช่วยเหลือแล้วก็ไม่ได้อะไรกับ Luna Classic เลยนะครับการที่เราฝากไว้กับเขาเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับสู้ไปฝากไว้กับคนที่เขาทุ่มเทเพื่อเครือข่ายนี้ดีกว่าให้เขาเหล่านั้นเนี่ยนะครับที่ออกสิทธิ์ออกเสียงที่พยายามพัฒนาที่พยายามโปรโมทอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้เขาเนี่ยอย่างน้อยนะครับเราก็ได้กำไรเขาได้กำไรไม่ควรที่คนเหล่านี้เนี่ยไม่ควรที่จะนะครับไปฝากต่อเพราะว่าเขาไม่ได้แบบมาแล้วนะครับคือเขาทิ้งไปเลยแล้วก็คือเหมือนกับว่าเราเอาเงินไปให้เขาฟรีๆนั่นแหละ โดยที่เขาไม่ได้ทำอะไรอะเนาะ แล้วมันก็เสียโอกาสของเราด้วยนะครับที่จะได้ดอกเบี้ยที่มันเยอะกว่ากับคนอื่นนะ เติมกาวของ Luna Classic มาจนเต็มปอดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปที่ Flow Spot Bitcoin ETF กันบ้างนะครับก็คือมีเม็ดเงินไหลเข้ามาอยู่นะครับแต่ว่าเป็นการไหลเข้ามายังไม่ถึงแบบ Overheat แบบสักเท่าไหร่แบบว่าหลักพันล้านอะไรแบบนี้เนาะคือจาก BlackRock นะครับสามร้อย หกสิบ ล้านนะครับแล้วก็จากในส่วนตัว Fidelity สามสิบ กว่าล้านนะครับนอกนั้นไม่มีใครขายนะครับมีคนซื้อเข้ามาอย่างน้อยๆก็ปิดกระปอยนะครับโดยรวมแล้วมีเงินไหลเข้ามาที่ สี่ร้อยสาม ล้านถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับที่มีการไหลเข้าเกือบครึ่งพันล้านแบบเนี้ยโอเคเลยนะครับถือว่าแหมจังหวะเหมาะพอดีเนาะ แต่ที่ยังคงทำได้ดีกว่านะครับก็คือน้องเล็ก Ethereum นะครับก็มีเงินไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องอยู่นะก็คือ สี่ห้า วันติดต่อกันแล้วนะครับ BlackRock ซื้อเข้ามาที่นะประมาณสัก สองร้อยห้าสิบสี่ ล้านนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Fidelity นะครับแล้วก็ BitFi นะครับก็ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้านกับ เจ็ดจุดแปด ล้านนะครับแล้วก็ตามมาด้วยนะครับ ยี่สิบเอ็ด Share เนาะแล้วก็ Grayscale นะครับ ยี่สิบหก ล้านกับ สามสิบแปด ล้านเลยทำให้มีเงินไหลเข้ามาที่นะครับประมาณ สี่สิบหก สี่ร้อยหกสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์นะครับอืมทีนี้ครับสำหรับนะครับทีนี้ครับสำหรับอ่าทีนี้ครับสำหรับเพื่อนๆที่ถามเข้ามาเกี่ยวกับว่าราคาเหรียญนั้นเหรียญนี้จะไปเท่าไหร่อันนี้คือไม่รู้จริงๆนะครับว่าเหรียญไหนจะไปเท่าไหร่เนาะให้เราลงทุนกับเหรียญแรที่เราชอบนะครับแล้วก็คือบางทีไม่ได้ตอบเนี่ยคือไม่ทราบจริงๆครับว่าเป็นคนหรือบอทกันแน่นะครับเพราะว่าเอ่อพอมันแบบไม่ได้เคยคอมเมนต์เลยนะครับก็เลยไม่กล้าตอบนะครับว่ามันเป็นคนหรือมันเป็นบอทเนาะเพื่อนๆคงสามารถเห็นกันแล้วครับว่าบอทของช่องเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนมนุษย์มากครับมีทั้งประวัติการคอมเมนต์นะครับมีทั้งประวัติในส่วนของตัวมีคนติดตามมีคนแบบคือมีการลงคลิปเป็นจริงเป็นจังอะไรแบบนี้เนาะแต่ก็คือบอทนะครับอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะถ้าเกิดว่าไม่ตอบใครนะครับก็คือไม่มั่นใจจริงเพราะว่าถ้าตอบไปแล้วปุ๊บโอ้โหนั่นนะครับเรียกพวกเลยครับคือเรียกบอทมาลงเลยอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเข้าใจผิดว่าเป็นบอทเนาะโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ